ดังพุ่นละผู้ใดก็หุ่มพุ่นละคนดังนะครับ
มื้อนี้มาหมันแล้วท่าน
หมาแล้วที่น่ะ
มาแล้ว
โอ้กาแฟสองกระป๋องแล้ว อันนี้คืออย่างพ่อสีเขียวๆนะ
นี่กาแฟกันครับ
อันนี้เรากินเนี่ย
ทั้งหลงราคางัวเนี่ยเดี๋ยวอยากขายงัวหลงราคางัวเนี่ย
อันนี้ที่หัวหน้าเนี่ย
ปะโถทั้งสองอันนั่นเตี้ย
ทั้งสองอัน
ปาดแล้วคนหู้ผู้ดีไปเลยเนาะ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เที่ยวได้เนี่ยปลูกเที่ยวได้เลย
ขอบคุณครับ เจริญรุ่งเรืองนะพ่อเด้อ
ครับครับครับ
มาเจอคุณพ่อบวง
ครับ
สวัสดีคุณพ่อสวัสดีพี่น้องทั่วโลกน้ำกัน
ครับครับครับ
พ่อบวงมื้อนี้อ่ะบอกพี่น้องเนี่ยมาใส่ครับมื้อนี้
มาหนองขามครับ
หนองขามคอนสวรรค์ชัยภูมิเนาะ
ครับ
นี่ตลาดเก่าแก่ดั้งเดิมเพิ่นเปิดทุกวันจันทร์
ครับ
เช้าหนาวเลี้ยงพ่อ
ก็เพราะอุรุนี่แหละครับ
คุณยังไงเนี่ยคือดังไฟฝิงเจ้าเอามึงทุกคนละ
กระดังที่เสื้อนี่นะมันหนาวที่แรกอ่ะ
ฝิงผู้เดียวได้ครับเนี่ย
ครับ
บ่มีคนฝิงน้ำอีต่างหาก
ครับ
หนาวก็ดอกกระเดียแล้วอ่ะ มื้อนี้ได้ยินข่าวว่าหมานแล้ว เอามาจากโตครับ
เอามาที่ถูก
ไปเบิดแล้วทั้งสี่
ครับ
ป้า
ที่ตำนี่นะแถมเพิ่น
ที่ได้เรียนรู้วิชาทำเราเด้อพ่อบุงน่ะแล้วคือตัวเจียงแค่นี้ไหม
ตัวจริงมันจะตัวตั้งมวยใหญ่กับตัวยากไหมวะน่ะ
เออเป็นเซียนกับเฮาเตี่ย
รุ่นเจนก็เฮาเขาคนหนุ่มก็เฮามาเนี่ย
ครับเอาพี่น้องอยากเบิ่งบรรยากาศการซื้อขายนะครับตลาดนัดโคกระบืออันนี้เป็นตลาดเก่าแก่เพิ่นเปิดทุกวันจันทร์ใกล้ๆกันอีกประมาณจากกิโลนึงก็เป็นตลาดของกำนันอีกครับนั่นก็เปิดวันจันทร์กับวันพฤหัส
ครับ
หลังจากบรรดาในห้อยเพิ่นซื้อขายจุดนี้แล้วเพิ่นก็อีเคลื่อนย้ายไปพุ่นอีกเด้อครับเด้อ
ครับครับ
ก็พี่น้องอยากเบิ่งบรรยากาศการซื้อขาย ดีพาพี่น้องไปเบิ่งราคางัวพ่อบุงมาแล้วขายเท่าไหร่ครับ มาประทันนะครับพ่อบุงมื้อนี้เราหมันเราได้มาสี่หางก็ไปเบิดทั้งสี่หาง
ครับ
หลายจากนี้เป็นงัวแม่
งัวแม่เบิดครับ
มั่นอันนี้ลูกครึ่งด้วยนี่พ่อ
นั่นลูกครึ่งครับ
โอ้พ่อบุ้งสองตัวนี้พี่น้องเพิ่นมาญาติไปเลี้ยงเพิ่น
ญาติไปเลี้ยงครับ
เพิ่นตอนห้องเท่าไหร่ครับ
ห้อง5,000ครับ
ตัวละเท่าไหร่
ตัวละ 7,500เหรอ
อ๋อ15
ครับ
ตอนได้ได้คุณพ่อ
เลย 3,500ครับ
อ๋อเหลือค่าน้ำมันพ่อกลับบ้านพ่อ500บ่
ก็ประมาณนี้แหละครับ
เพื่อพี่น้องจะได้งัวไปเลี้ยงนะครับเด้อพ่อบุ้งขอเบอร์ไว้นะครับมา
0810251400ครับ
พ่อบุ้งจากแกงคอพ่อพี่น้องจะได้งัวบ่ว่าที่เป็นงัวขุนงัวเนื้องัวเลี้ยงโทรหาพ่อบุ้งได้ครับ
ครับ
ราคาเท่าไหร่ก็บ่ได้นะพ่อเนาะ
ครับผมเอาแพงคือหมูดอก
<laughs> คัดตัวได้ไอ้เตี่ย
กันตัวได้
คัดตัวได้ค่อยเอาแพง
กันตัวได้ก็เอาแพง
ครับพระพี่น้องก็เบิ่งงัวเลี้ยงของเสียต้น เสียต้นได้มาหลายตัวบ่ครับมื้อเนี่ย
ค่ะได้มาคู่เดียวนี่ค่ะ
อันนั้นผู้ใดน่ะเสียของขายที่เราของผู้ใดครับ
ของอันพึ่ง
อ๋อบ่เป็นหยังดอกมันก็ขยับมาลูกเป็นผู้ลูกแม่น่ะห้อยต้นน่ะ
ผู้ค่ะ
อ๋อนางหัวโล้นยังดีลูกผู้
จ้ะ
ลูกตัวแรกบ่คือจังได
ตัวแรก
ร้อยเท่าใดนะ140พอได้บ่ครับ
ได้อยู่ค่ะ
ห้อยต้นมาเท่าใด
35,500ค่ะ
ต่อได้นะครับเนาะ
จ้า
ผมบ่ไก่ส่งให้พร้อม
จ้ะ
มาขอเบอร์ไว้นะครับ
0623988736ค่ะ
ห้อยต้นแจ้งสนามหนังนะครับเด้อ พ่อพลแม่ลำดวนนะครับ เราที่เน้นงัวเลี้ยงงัวงาม มื้อนี้ก็ได้มาสามสาวพุ้นนั่นเนี่ยคุณพ่อ
ครับ
งามๆ เลยครับเนี่ย
อันนั้นเป็นแม่ลูก อันนั้นเป็นแม่ลูก
เอาเตี้ย โอ้ เป็นแม่ลูกกันมาเตี้ย แต่ว่าหากเขาหัวโล้นเนาะพ่อเนาะก็เลยเบิ่งบ่คือนั่น
ครับ
เอาหล่าตัวนี้ตัวกินหญ้าอยู่นี่เด้อพ่อนะ
ครับ
อันนี้เป็นสาว ท่านได้ขึ้นหรือยังพ่อ
ยังครับ
จักปีแล้วพ่อพล
ได้ปีกว่าๆ เนี่ย สิเข้าสองแล้วล่ะ
140 พุ้นเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับ
พ่อพลเปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้ 25 ไหม
25 ต่อได้
ครับ ครับ
ครับ พ่อละแม่ลูกได้น่ะ
แม่ลูกเปิดไว้ 32 ไหมครับ
ต่อได้นะพ่อเนาะ
ครับ
ลูกนี่เป็นลูกบ้านๆ หรือลูกยี่ห้อเนี่ยพ่อ
ลูกบ้านๆ อยู่ครับ
แม่เขาตอนนี้ขึ้นหรือยังครับ ท่านได้ขึ้นบ่แม่ หรือยังบ่ทันรู้
อุ๊ย จัก
สงสัยอยู่ว่าเตี้ย
เพิ่นเบิ่งขายก็ซื้อลูก
มาคุณแม่ มาคุณแม่ขอเบอร์เนี่ย
0879543719
แม่ลำดวนพ่อพลนะครับ จากเมืองพล
สนใจติดต่อได้
แดงดีแล้วแหละคุณแม่นะ
ต่อได้ ลองได้
บ่ฮู้จักว่าเพิ่นบ่ได้ถามว่าทับพ่อของบ่ทับ
แต่ว่าบ่พูดถึงก็แดงดีเนาะ แม่เขาแดงนะพ่อเนาะ
ครับ
แต่บ่เฮ็ดเขาได้อีหล่าไหนครับนะ
บ่ได้เฮ็ดเขา
บ่เฮ็ดเขา แต่ว่าแม่เฮ็ดเขา หัวโล้นยังดี เครื่องดำอย่างดีพุ้นนั่นนี่แม่ อีหล่านี่ก็เครื่องดำเด้อครับเนี่ย หัวโล้น หัวสาว
กินหญ้าสามมื้อ
เสี่ยน้อง
ได้ปล่อยไปเลี้ยง
ในห้างน้อง ได้ไอ้หนุ่มรูปหล่อมาหนึ่งตัวแล้วได้ไหม 6,000 มาที่ครับ
ครับผม
โอ้ 6,000
เอาไปน้อง
มีนักร้องพร้อม 6,000 ที่ได้ขอเบอร์แล้วไว้เพื่อพี่น้อง
ลำโพงเต้นนั่นน่ะอยู่หน้าฝ่ายเหมือนกัน
<laughs> อยากได้ไปเลี้ยง เสี่ยน้องเอาเบอร์มาได้ครับมา
ครับผม 0951604282 ครับ
พี่น้องกำลังต่ออยู่ให้มันๆ นะครับเด้อ ผู้ต่อผู้ซื้อก็ได้ กำลังต่อกันอยู่ ค้ากันหลายบาทบ่ล่ะครับ
ค้ากันอยู่ หลายบาทอยู่ครับ
<laughs> โอ้ อีหล่าตัวนี้เดินทางมาจากอำเภอภูเขียว ชัยภูมินะครับนะ เป็นสาว หากอยากขาดน้ำเลี้ยงแน่ ปีกว่าละมั้งครับนั่นเนาะ
ครับ
หัวโล้นยังดีครับนะ หัวโล้นยังดี เติมน้ำเลี้ยงเข้าไปนี่บ่ธรรมดาเด้เนาะ
ครับผม ครับ
เท่าใดก็เปิดไว้อะครับ
12,000 ครับ
12,000 ต่อได้เล็กน้อยเลยครับเด้อนะ <laughs> คันบ่ไกลก็ส่งให้ได้ คันไกลก็ขอค่าน้ำมัน มาในห้อยขอเบอร์ไว้แน่
065
ครับ
02
ครับ
33394
33394
ครับผม
อายแล้วหลบไปหลบมาอีหลาน มันมันได้ค่อยเด้อ
ครับผม
มันครับ
ครับ
ไปละ คันผู้สาวนี่อุ้มเองเลยวันนี้เจ้า บ่อยยากเลยเนี่ย
อยู่ที่บ้านไม่ได้เนาะ
โอ้
ที่บ้านอยู่ผู้เดียว
ไม่ได้มันละ
คันเป็นผู้สาวนี่อุ้มเองเลยวันนี้
ครับครับเป็นผู้สาวอุ้มเองแล้วใบมูยุ่งเกี่ยวแล้วครับเนี่ยครับเป็นผู้สาว
ว่าจะเป็นพูดเนาะ โอ้ยเราบ่เคยถือเสียกถือข้าวมือใหม่อยู่ พอเอาข้าวออกจากคอลูกเลยครับนะ
ทนทาน
ลูกทนทานเลย